ฮะร้านนี้เหรอที่เราจะมาตัดผมกันร้านใหม่เป็นร้านหุ่นยนต์ตัดผมทุกคนปะเรามาเล่นกันเลยดีกว่า ไหนอะคุณยายร้านนี้อ๋อร้านนี้เหรอ เดี๋ยวนะร้านตัดผมนี้ฉันไม่เอาทรงนี้อะไม่หุ่นยนต์ตัดผมฉันไม่เคยพบเคยเจอเลยเนี่ยเอาแล้วทำไมอันนี้มันหลุดออกมาล่ะเนี่ยโอ้น่ากลัวสุดๆไปเลยร้านหุ่นยนต์ร้านนี้ไปดีกว่าพวกเราโอ้โห ลาวานะครับข้างหน้าไปแล้วจ้าฮึบฮึบโอ้โห โดนลาวาเต็มๆเลยดูดิไฟลุกแง่ อันนี้มันหมุนนี่นาฮึบจึ๊บกระโดดฮึบกระโดดหนึ่งทีกระโดดหนึ่งทีกระโดดหนึ่งทีอย่าวิ่งนะทุกคนปุ๊บอ้าวโดนไหม้ไปแล้วนะครับโอ้ร้านตัดผมอะไรเนี่ยลาวาเต็มไปหมดเลยพวกเราฮึบฮึบฮึบจึ๊บฮึบจึ๊บโอเคฮึบจึ๊บ checkpoint เรียบร้อยโอ้มีระเบิดไดนาไมต์อีกต่างหากแต่ว่าอ๋อต้องหยิบเหรออันนี้แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้โอเครู้แล้วระเบิดออกนี่เองหนีไปแล้วพวกเราตูมเรียบร้อยแล้วก็ปีนเชือกขึ้นไปนะครับข้างบนเจ๋งเจ๋งเจ๋งอะไรเนี่ยนี่คือการผจญภัยในร้าน barber เหรอแกนี่ไม่ต้องพูดเลยร้านตัดผมเนี่ยบอกแล้วไงยังไม่ตัดตอนนี้อยากไว้ผมยาวๆอยู่นี่ครับกรรไกรนะครับอยู่ข้างล่างถึงกระโดดกระโดด checkpoint อะไรเนี่ยนั่นไงหุ่นยนต์ที่แท้จริงนะครับอยู่ข้างหน้าแล้วฮึบฮึบฮึบกระโดดต้องไปเจอกับมันปึ๊บ checkpoint มาทางนี้นะครับฟืบอย่าโดนอย่าโดนไม่โดนฮึบไม่โดนนี่แน่นี่เจ้าหุ่นยนต์ฉันจะไม่ตัดร้านแกเป็นอันขาด ไปแล้ว checkpoint นี่ออกพอบอกไม่ตัดร้านนี่มืดทันทีเลยเหรอเนี่ยมีอะไรไหมเอ่ยนั่นไงจะบังคับให้ตัดผมเหรอเนี่ยโอ้โห เทคโนโลยีนี้ฉันไม่เอาฉันอยากจะตัดกับคนไม่อยากตัดกับหุ่นยนต์ no โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อย นี่มาแล้วเอาสิมาแล้วไปแล้วจ้า หาทางออกก่อนนะครับมาสิอืดอืดนี่เป็นไงวิ่งอย่างเร็วนะครับ checkpoint ฟึบกระโดดอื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 ดข้างหน้าเอ้าแกนี่กับครูบอดี้โดนไปแล้ววึบวึบกระโดดก่อนฮึบ checkpoint ข้างล่างเป็นเหวฮึบกระโดดข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็ไปทางซ้ายนะครับ ถูกปิดอยู่ มีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับกดก่อนปึ๋งเปิดออกมาเอ๊ะเดี๋ยวนะหุ่นยนต์ barber อยู่ข้างหน้า สีเขียวสีแดงนี่มันอะไรเนี่ย A E I O U เหรอเขียวคือไปได้เขียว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 เฮ้ยไฟแดงหยุดเขียวไปได้แกดดี้ระวัง จุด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 อุ้ยหยุดหยุดหยุดโอเคแง่อะไรเนี่ย A E I O U อีกแล้วเหรอเนี่ย แกนี่ระวังนะจะต่อตอร์ปิโดมองทางเถอะ หยุดแกนี่ เฉันไม่ขยับเด็ดขาดเลยเตรียมตัวนะครับไฟเขียววิ่งได้ฮึบกระโดดเย้ผ่านมาได้แล้วเจ้าหุ่นยนต์ โอเค checkpoint นะครับปึ๊บ อ๋อเอาสะดุดตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวผ่านหุ่นยนต์ได้แต่สะดุดตรงนี้นะครับ อันนี้ให้เลือกกรรไกรเหรออันไหนเนี่ยแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยเอาไม่ใช่นะครับ ฟึบเอาไม่ใช่นะครับสีแดงโอเคสีแดงแล้วก็สีฟ้าสีฟ้าไม่ใช่สีแดงสีชมพูลองสีขาวไหมสีขาวนะครับแดงชมพูขาวแล้วก็ข้างหน้านี่อะไรเนี่ยไดร์เป่าผมนะครับต้องระวังโอ้โดนปิวได้เลยไปกระโดดพวกเราฟึบฟึบเรียบร้อยผ่านมาได้แล้วไปทางขวาตรงนี้ฟึบจืบทางนี้จืบเป็นไงเป็นไงล่ะฮึบฟืบวิ่งไวนะครับวิ่งไวนี่โอเคเอ้ยแต่เราก็มีวิ่งไวอยู่นี่นะโอ้โหมีหินอยู่ข้างหน้านะครับฮึบกระโดดข้ามกันไกลจึงจึงปึ๊บข้ามมาปึ๊บฮึบอันนี้เป็นลูกโบลิ่งเลยเราต้องหลบนะครับเนี่ยมาสิเอ้า <laughs> โอ้โดนด้วยเหรอเนี่ย อ่ะตรงนี้ไม่โดนนะครับโอเคไปพวกเรา หลบสบายมากไงล่ะแกนี่บอกรีบหลบเร็วพวกเราฟึบมาทางนี้โอ้มาแล้วอุ้ยตะขวาโอเคหลบได้อยู่โอ้โหโดนกันแบบกระหน่ำเลยทุกคนทางออกอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยหลบฟึบไปทางออกอยู่ข้างหน้าอย่าเพิ่งหล่นลงมานะฮึบเรียบร้อยแล้วครับผ่านมาได้ พวกเรานี่มันอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ น้ำพุเหรอกระโดดลงไปดีกว่า checkpoint ชนะแล้วเหรอเนี่ยอะไรเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายได้เหลือเกิน ตอนนี้เรามาร้านตัดผมอีกที่หนึ่งนะครับเราจะเอาคนตัดนะครับไม่เอาหุ่นยนต์ตัดนะครับมาเล่นเลยดีกว่า คนจะได้มาตัดแล้วฮ่าฮ่าวันนี้ผมเราต้องเทแน่ๆเลยใช่ไหมคุณยายแกนี่มาสอนเราทำไมเนี่ย <laughs> โอเคเราคงไม่ได้หนีจากที่นี่อะไรมั้ง อ้าวเราโดนขังเหรอเนี่ยทำลายเชือกทำลายเชือกโอเคนี่ขนาดไม่ใช่หุ่นยนต์นะเนี่ยคุณยายคุณบอดี้อย่าเข้ามานะข้างในอันตรายมากๆเลยโอ้โห นี่มันอะไรอ่ะนั่นไงเข้ามากันแล้วคืออะไรอ่ะเข็นอันนี้อะแล้วเราก็ปีนขึ้นมาอย่างนี้เหรอแกนี่เข็นมาเร็วเข้าท่อระบายจึง checkpoint นะครับกระโดดจึงจึงจึงเข้าประตูนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับปีนไงปีนตรงนี้ปึ๊บปึ๊บโอ้ no โดนสลามหรือลาวาเนี่ยทำไมเหมือนสลามเลย เดี๋ยวนะโอ้อ๋อแกนนี่ลอยขึ้นไปนะครับนึกว่ากระโดดแล้วก็ลอยมาอย่างนี้โอ้เท่สุดๆไปเลยพวกเราปะโอ้ไฟมันลุกนะครับโดดไปแล้วนั่นไง โดนลมควันนะครับ checkpoint มีกรรไกรอยู่ข้างหน้าฟึบกระโดดหลบก่อนโอเคผ่านมาอย่างง่ายดายนะครับฟึบกระโดดจึงไม้อย่าล่วงนะฟึบมาแล้วก็ทางออกโอ้ล่วงลงมาจริงด้วย checkpoint นะครับออกมาทางนี้เป็นโกดัง เอ๋เอ้าคุณไม่ควรจะอยู่ในนี้โทษทีแต่ฉันเผลอพูดไปแล้วไม่ ช่างตัดผม evil โอ้โหไม่ตามมาแล้วนั่นไง โอ้ไม่ใช่หุ่นยนต์แต่ว่าก็เป็นผีสิงนะครับไม่นะช่างตัดผมปีศาจโอ้ไปดีกว่า checkpoint โอเคฟืบโอ้โหโอ้โห กระโดดได้ไหมกระโดดได้โอเคกระโดดได้ฮึบเลื่อนไหมเลื่อนไหมไม่เลื่อนกระโดดได้ checkpoint โอเคนายเป็นอะไรไหมเนี่ยไปเราไปกันต่อแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวนะเป็นแค่หุ่นนี่นาเรียกว่าเป็นคน <laughs> ประตูไหนเนี่ยตรงกลางแล้วกัน อ่ะ อะไรสะกิดด้านหลังโอ้ เมื่อกี้โดนหุ่นยนต์สะกิดนะครับออกทางนี้เหรอคลิกตรงนี้เขาบอกให้คลิกตรงนี้นะครับอ๋อเก็บอันนี้แล้วก็ทำลายนี่ไงตุบออกมาอย่างง่ายดาย <laughs> ต้องหลบนะครับฟึบแล้วก็กระโดดดีแล้วก็ทุบอีกโอ้เรื่องทุบดิถนัดจริงๆเลยพวกเราเอาทำไมทุบไปไม่ได้เอาได้ละวึบมา checkpoint นะครับ อันนี้ให้กดสวิตช์เหรอแกนี่ไม่ได้ทุบกดสวิตช์ยังไงอ่ะ อ๋อมีปริศนาใบ้อยู่นะครับผู้หญิงตรงนี้สีฟ้าต้องเป็นผู้หญิงอันนี้เปิบเปลี่ยน แล้วก็อันนี้สีชมพูเป็นผู้ชายนะครับโอเค ได้แล้วนี่ไง ปลดล็อกได้แล้วนะครับแล้วก็ข้ามตรงนี้มาจึงมีปริศนาด้วยโห ปึ๊บแล้วก็ checkpoint โอ้หมัดยางยืดฮึบหลบก่อนระวังนะคูบอดี้ฮึบกระโดดกระโดดหลบแล้วก็ข้างหน้า checkpoint นะครับโอ้ร้านตัดผมทั้งหุ่นยนต์ทั้งปีศาจอะไรเนี่ยมีมองหน้าอีกโอ้เป็นเลเซอร์เฮ้ยอุ้ยหลบก่อนหลบหนีเร็วพวกเราปึ๊บมาแล้วกระโดดข้ามจึงโอเคข้ามได้กระโดดดิกระโดดปุ๊บเปิดประตูมา checkpoint เข้าท่อ จุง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 โอ้โหมุดเข้ามา <laughs> เป็นมาริโอเลยปึ๊บกระโดดดีสบายฮึบน่าจะทางออกแล้วมั้งข้างหน้าใช่ไหม ปึ๊บยากนะครับแต่ว่าตรงนี้โอ้เดี๋ยวอะไรอ่ะเดี๋ยวมีคนเข้ามาเล่นด้วยเหรอเนี่ยแล้วแกรนนี่หายไปไหนเอาออกไม่ได้นะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะมันต้องไปเปิดสวิตช์ก่อนหรือเปล่าตรงนี้นี่ไงเห็นมีคนกดอยู่นะครับอ่ะกดสวิตช์แล้วอ๋อ น้ำก็ลงนะครับสารเคมีลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็ออกได้อ่ะ checkpoint ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับเราก็วิ่งเลยจำอ้าวปึ๊บกระโดดลงไป checkpoint ซ้ายขวาทางขวาแล้วกันทางขวามีสวิตช์อยู่แสดงว่าต้องสับสวิตช์ก่อนนี่ปึ๋งโอเคประตูเขียวนะครับอ๋อมันต้องมีข้างหนึ่งนี่ไงข้างนี้ยังมืดอยู่ต้องไปอีกฝั่งนะครับสับสวิตช์ก่อนจึงจึงจึง สับสวิตช์ตรงนี้ปึ๊บเรียบร้อยนะครับเขียวสองข้างแล้วประตูเปิดออกเย่ไปเร็วโอ้ร้าน barber นี้ไฮเทคมากๆเลย ไฮเทคกว่าหุ่นยนต์ร้านเมื่อกี้อีกไปกันต่อนะครับขึ้นบันได มุดท่อออกมาได้แล้วพวกเราโหอากาศสดชื่นมากๆเอ๊ะโอ้ไม่นะ no ไม่ไม่ โอ้มีปืนมาด้วย no หนีเร็วโอ้โหขี่รถกอล์ฟมาเลยเหรอเนี่ย อ่ะยังจะข้ามมาได้อีกอะไรเนี่ยโหดสุดๆมาสิใครจะไวกว่ากันดูยังจะตามมาอีก ไปแล้วไปแล้วอุ้ยมีระเบิดโอ้ มีทรายเหรอปึ๊บกระโดดข้าม ข้างหน้า checkpoint เฮ้ยยังไม่จบอีก no ต้องหลบอุปสรรคนะครับปึ๊บหลบโอเคหลบได้อยู่อันนี้อะไรอะลูกโป่งเหรอใช่ไหมมาเร็วลูกโป่งอ้าว ทำไมเราไม่ได้อะ <laughs> โอ้ เดี๋ยว ไปแล้วจ้านี่ข้างหน้าทางออกหรือเปล่าเอ้าเข้าไม่ได้อ๋อต้องเอากุญแจนะครับอยู่ตรงต้นไม้ ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ มาแล้ว แล้วก็ปลดล็อกกุญแจ ปึ๊บเข้าได้ไหมเย้ชนะแล้ว โอ้โห งาแกนนี่มาเร็วอ่ะแกนนี่เข้าไม่ได้นะครับแกนนี่ต้องไปเอากุญแจก่อนนะแกนนี่ <laughs> โอเค ระหว่างให้แกนนี่ไปเอากุญแจนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะถ้าชอบเราเล่นแบบว่าแมพ obby อะไรอย่างงี้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายดู นี่ครับ อ๋อ มีจูเลียด้วย หมูประกายเหมืองแร่ <laughs>